23 ปีแล้วหาเมียไม่ได้มันน้อยใจเหลือเกินนะคะพี่เท่งขา ถ้าไม่ได้เมียนี่พ่อแม่ไม่กลับสู่นครนะคะพี่เท่ง หาเมียหาได้ที่ไหนเลยคะ อันนี้แต่ไม่เคยเอา คนใจ มันต้องพูดป้มพูดกับ อย่าแล่งขา เข้าใจไหมคะ เราเป็นผู้ใจ ต้องให้แม่น ต้องแม่น ผู้ใจนี่ไม่ได้เด็ดขาดต้องให้หมาดต้องให้มันแก้มต้องพูดป้มพูดกับ อย่าแล่งขา นะคะ ผมจีบผู้หญิงไม่เป็นน่ะไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงและลงท้ายแบบไหน จริงๆด้วยอ่ะอยู่โรงเรียนเพื่อนล้อว่าผมเป็นกระเทย ก็ล้อว่าน้องเป็นกระเทยใช่ แล้วน้องไม่โกรธมันเลยที่มันล้อ ก็ไม่รู้จะโกรธยังไงเพราะคนที่ล้อน้องนี่มันหล่อมากโอ้ คำเต้นะกูว่า เนี่ยไม่เป็นผู้นำได้นี่ปะนี้ ผมสู้พี่หนูนุ้ยไม่ได้ พี่หนูนุ้ยอายุมากแล้วแต่มีแฟนเยอะพี่นุ้ยทำยังไงอ่ะเล่นเควสครับ ฮะ เฟซบุ๊กนี่เหรอครับ จะไม่นี่ก็เล่นเควสเป็น จริงเหรอพี่ที่ไหนอ่ะลุย หน้าโรงมันเลยนะหนังรูดก้นๆตาด้านเจียงมันเครื่อง อะไรตัวจับก็ พอยกขึ้นตับอู้แล้วจำหน้าไม่ได้ไม่รู้เคย ทำไมปิดแม่ เห็นแต่คิวนี่ จะไม่นี่ก็เล่นเควสเป็นแล้ว เหรอครับ โอ้เก่งนะเก่ง เดี๋ยวมาตัน เห็นไหมเจงคนแก่ๆจะไม่คนแต้วจงกล้าแต้วบ้านเรา คนแก่แต่แรกไปไหนต้องป่าเจียนมาก ถ้าไม่ได้ป่าเจียนมากก็ไม่ไป แต่คนแก่เดี๋ยวนี้ไปไหนต้องไปแท็บเล็ต โอ้ แล้วถ้าอยากมากโลดเลย ไปที่เพลสโตร์ มันขึ้นว่าโหลดมากกู แต่ตาหน่วยน้อยไม่ยันกดเลยนะ กดเลยมาก เลยนี่มันคืออะไรตัวนี้ เลยก็มันยาวๆไกลๆงูแต่ว่ามันไม่เกร็ด ไอ้อันเลยไอ้เปรต เลยเนอะมึงเคยได้เลยไหมอ๋อกูนี่แน่จอมได้เลยมัน กูลงแต่ละครั้งไม่ตำแต่โอ้ คืนว่าควนตอกไปตีไปน้อยหลอกวานใต้รูปแล้วพูด เลือเชื่อมึงว่าเกลือนจ้องเว้นได้รอยว่าลอยกู อันแต่แจ้งใกล้กันปันลั่วเนาะ อย่าเปรตละ โอนก็มีเปอ๋อยังเป็น โลดได้มากก็โลดได้ สมมติว่าแม่เต้ากูอยากมาก แต่ว่าแกไม่มีโปรแกรมโลด ก็ให้ยากูแจ้ไปไง แชร์ได้ ได้ ห้องขี้ไล่บอก แชร์นี่คืออะไรตัวนี้ แชร์ก็คือการส่งต่อ จะเตียงได้ข้อความอะไรดีๆหรือว่าใครโพสต์ได้ร้อยๆช่วยกันแชร์คือส่งต่อ อ๋อ มึงอีส่งต่อมาก้องกูเปียแล้ว ไอ้ร้อยแชร์ ไม่เอาแล้ว บาท ไอ้เตียงนี่ไม่ตันจะไม่เลย เพื่อนก็เล่นเควสเป็น กูกรานปอดไหวเสียการนำประปาดีวะ เสียกาคอยเดือน700-800บางคนเดือนเป็นพันมันสิ้นเปลืองโดยไรประโยชน์เราคนแก่ไม่ใช่รอยทำให้ไรได้ โอ้ไม่มันมีเลยบางทีก็รายวัน จะมักเป็นรายวันก็ได้รายเดือนก็ได้ พอนี้ จ้างก็จะเครื่องแต่ตัวจับ รุ่นน้อยที่เล่นเควสจำจุง ก้องกูก็จำจุงก้องมึงมันติดฮีโร่อยู่กันนั่น เห็นรุ่นยังไกวใจวายไปเปื่อนกี้นี่ มวยไต จำจุง ให้โกนก็ได้ เฮ็ดได้มั้งเฮ็ดแกล้งเฮ็ดแหมม ซอย ตามมันเปรตคุยไปเอามาแต่ได้เฮ็ดปลวก พอเล่นได้ กูกดไปเร็วแต่กูทำไม่เป็นมาเราก็จะมักปลูพี่เท่งทำไม่เป็นล่ะไม่เป็นครับ ก็ทำเพื่อนหนุ่ยเล่นเควสเล่นไล่ก็จะมักโลดตัวนี้ โลดตีน้อยโลดแอป ทำไมครบ ไม่ใจแอปหน่อยคือ ไม่กล้าใจได้พุด เพราะวันมันได้ผลประโยชน์ได้มั่งและได้ไอ้ปนันหอมได้ละจริง กูเห็นคนเต็มโยเวอบาจุนหมดแล้ว หันตะไคร้เตียวตามยิงผมตายล้น พอไปตรงไหนเช็คอิน โรชาติแล้วไม่ตายเหรอ กูถ้าเป็นหม้อแลดวงกูกว่าป้ากูก็เป็นเพื่อนในเควสก่อน2 เดือนแล้วกูตายไอ้ปุก จอยกูโรชาติ อันก็เป็นเพื่อนกัน บ้าหมดแล้วคุณ หลังตีโป้อายุ70เป็นเพื่อนกับล้าน กูเห็นแต่กันวันนี้มาหนังหัวใจไม่แดงเดี๋ยวตะนุยรับโป้เป็นเพื่อนคนวะ แล้วโป้นี่เพื่อนปลื้อ ก็ว่าเพื่อนในเควสไม่ใช่เพื่อนกุ้ยปะนี้ไม่ใช่เพื่อนไอ้เพื่อนไอ้เกลือโอ้ยเนอะจีบยิ่งได้แล้วเจอเล่นเควสกูได้คนหนึ่งแล้วเจ้าหาดใหญ่ไกลรัก รูปใต้ช่วยแก่ตายนะเควสกูแลกอยู่2 เดือนกูนัดมาพบแต่กิมยงมาถึงเห็นตัวจริงกว่าน้องวันนี้ไม่ขึ้นเปล่าอ่ะ ใช่ตัวจริงมันลิง อันโอหน้าเป็นตุ๊ดเป็นกุดเป็นกุ้ยกว่าใจแต่หน้าเป็นปนนั้นมันว่ามันใจครีมเรียนน้ำวะ อ้าว ครีมเรียนน้ำหน้าออกน้ำเป็น มันปลายุ่นเด้อ ยังเป็นอาจจะไม่ พี่หนุ่ยครับ ในชีวิตพี่หนุ่ยมีเมียมาทั้งหมดกี่คนที่แต่งงานจดทะเบียนนั้น17แต่ผมนึกมันเกือบร้อยครับ นึกออกได้เหรอครับนึกได้ครับ ผู้เก่งนะครับ ได้ครบแล้วผมประมาญี่ปุ่นเกาหลี อิสราเนื้อกรอบ ผู้หญิงถ้าสวยที่สุดไปอิสลาม ตามใจประเทศไหนไปคนอิสลามช่วยว่าเพื่อนคนอิสลามนี่ตาคม ตาคมกับตัดยางไม่เกี่ยวปักตื้อมีด ยืนคลิปตาน้ำยางเลยกลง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  มันคมแรงเหรอใช่มึง เวลาจูบแล้วมูกไม่คาดตือ จีบอยากไหมนุ่นอิสลาม คนอิสลามนี่ก็น่ารัก จีบไม่อยากแต่ว่าเปลืองกาโทรศัพท์ จอยรับแล้วไม่ไกลว่าไงนี่ แรงมากแรงไม่มากแต่ว่าแรงคำเดียวตั้งจะบุ้ง กูโตไปตี 5:30วันเย็นก็รับฮัลโหล ฮัลโหล เติมรอยยังไม่แล้ว เขาหลามาไอบาทหลวก ปีตีต่างศาสนาไม่รู้เลยเตี๋ยวบ้ามึง พอนี้ กูไอ้ไรแกจะบงเลยแรงก็ไม่แรงตายแต่งฮัลโหลยก รำการตังอีหมดแล้วกว่าแค่นี้นะ ว่างปน อิสลาม ชื่ออะไรล่ะฮะแฟนพี่หนุ่ยที่เป็นอิสลาม ชื่ออะไรหนุ่ยแควนมึงแต่เป็นอิสลามน้องควาติมะ บ้านเดิมอยู่อำเภอชนะ ได้กับกูวังนี้ปลูกโลกชละ ก้อยน้องควาติมะ แต่มึงพอก้าวแก้เจอเพื่อให้ยังกะ พอแต่งงานคืนแรกพอกูจักเคยออกเมียว่าอันละมา เต้ากันเด้อ นกอีไต แล้วโยกันรักกัน รักกันมากรักกันมากเมียป้ากูไปเที่ยวงานวันฮารีระยอง เราระยองหน่อย ไม่ปนจันไป ฮารีระยองฮารีระยอง โยกันได้จ้องปีกว่าป้ามันตุ่มกูปนกูร้อง ใช่แต่มันได้ตุ่มกูไปทำงานอยู่รัฐภูมิทำก่อสร้าง ไหนหัวหาว่ากูขี้กรานก็หยิกออกแล้วบานไม้ตางเมียเหลือกปน แล้วมึงกรานจริงไหมมาหิ้วปูนก็ช่วยหลาดปืนก็ช่วย วันนั้นก็อีตัดเบืองปูเบืองถึงกูนอน มันจะไม่ช่วยตัดเบืองก็แล้วไอ้ตัดเบืองเพื่อกูได้เมียแค่แก่ลูกหมูก็ไม่โทก อ้าว เห็นใจกันมั่งนะ กี่กรานเลยไปออกได้หลกมู่กูตุปูออกไว้นะ เดี๋ยวมานัดหน่อย มาถึงในอ่านไม่มีเกรงใจก่อยพุทธ ก็ใกล้ตัวตอมในอ่านแม่กาตมานสุจริตไปหยุมแล้วเดินกินเจ้ยทำเป็นคนเติบ ใช่ไม่เสียตังค์ไปหยุมตัวตอมก็เนี่ยกูทำก็จ้างแหลมเกี่ยวร้อยกันกำมาก่อนนะ แม่กาว่าไรกูล่ะ กูมันกำมาก่อนล่ะ แม่กาตัวบ่เลิกไปใกล้เก้าเอจะเพราะไร เพราะเรื่องบานี่ แล้วเหนื่อยเนี่ย แต่วันนี้ผมดีใจต้องหาเมียให้ได้สักคนกลับมาได้คุณลุยคืนนี้พี่น้อง